สวัสดี นักเรียนและผู้ปกครองทุกท่านนะครับ ที่เข้ามา ดูการสอนในวันนี้ เนาะ พักไปหนึ่งอาทิตย์แล้วน่าจะพร้อมขึ้นบทเรียนใหม่กันแล้วนะครับ อันนี้เป็นเรื่องสุดท้ายของการหารนะครับของ เศษส่วนนะครับ ตรงนี้เป็นในเรื่องของจำนวนคละนะครับ ก็เดี๋ยวพอจบเรื่องนี้เดี๋ยววันนี้เราจะเอาแค่เรื่องนี้อย่างเดียวนะครับพอจบเรื่องนี้เสร็จปุ๊บ ในวันพุธนะครับ ในวันพุธเราก็จะเป็นในเรื่องของ บวกลบคูณหารละคนนะครับ เศษส่วนละคนเนาะซึ่งก็จะมีความซับซ้อนนิดหนึ่งครับสำหรับใครที่ยังไม่เข้าใจนะวิธีการดำเนินการของคณิตศาสตร์นะครับ อ๋อเดี๋ยวเริ่มอธิบายเลยแล้วกันเนาะเดี๋ยวเริ่มจากตัวอย่างนะครับ การหารจำนวนคละเนี่ยก็เหมือนการหารธรรมดานะครับ สมมุติว่า ตัวอย่างเช่น 6 หารด้วย 1 เศษ2ส่วน 5 นะครับ สังเกตว่า ตัวตั้งเนี่ยมันเป็นจำนวนเต็มส่วนตัวหารเนี่ยเป็น จำนวนคละนะครับ วิธีการคือให้เราเขียนตัวตั้งเหมือนเดิมนะครับ เขียนตัวตั้งเหมือนเดิม แล้วเขียนหารลงไปก่อนครับ จริงๆเราต้องกลับเศษเป็นส่วนใช่ไหมเอ้ยกลับเปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนใช่ไหมครับ แต่ว่าเราจะยังไม่ทำตรงนั้นนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องทำตัวจำนวนคละเนี่ยให้มันกลายเป็นเศษเกินก่อนนะครับ อันนี้คือคีย์หลักหัวใจสำคัญนะครับทำยังไงให้มันกลายเป็นเศษเกิน นะครับ เอา ส่วนคูณกับจำนวนเต็มด้านหน้าแล้วบวกกับเศษด้านบนนะครับ เหมือนเดิมที่เราเคยทำกันมาเนาะ5 1 5บวกอีก2เป็น 7นะครับ ตัวส่วนคือตัวเดิมคือ 5 ตรงนี้ เสร็จแล้วเราค่อยมา เปลี่ยนหารเป็นคูณกลับเศษเป็น ส่วนในบรรทัดต่อไปนะครับ ซึ่งตรงนี้เรารู้อยู่แล้วว่ามันคือ6ส่วน1แล้วก็ทำการ คูณกันเลย เศษคูณเศษส่วนคูณส่วนนะครับเอียงนิดนึง โอเค5 6 3 10ส่วนด้วย1คูณ7ได้7นะครับ แล้วเราก็ทำเป็น จำนวนคละในตอนสุดท้ายนะครับ ย้ำว่าอย่าลืมว่าตอนสุดท้ายเนี่ยคำตอบถ้ามันเป็นเศษเกินเนี่ยเราไม่นิยมตอบเป็นเศษเกินนะครับ เราต้องทำให้มันกลายเป็นจำนวนคละนะครับ7 4 28 30ลบ28เหลือ2นะครับ ส่วน7นะตรงนี้ ใครยังทำไม่ได้นะครับ ไปฝึกทำมาด้วยเนาะการเปลี่ยน เศษเกินให้กลายเป็นจำนวนคละนะครับ อันนี้คือตัวอย่างแรกเนาะ ก็ประมาณนี้นะครับ หารเนี่ยเราจะเขียนไว้เหมือนเดิมก่อนในบรรทัดแรกของวิธีทำนะครับ เพื่อที่ว่าเราจะต้องทำการเปลี่ยนตัวจำนวนคละให้กลายเป็นเศษเกินนะครับ และเราค่อยทำเหมือนกับตอนคูณหรือตอนหารเหมือนเดิมนะครับ ต่อไปเป็นตัวอย่างข้อที่2ถ้าในกรณีที่มันเป็นจำนวนคละนะครับจำนวนคละทั้งตัวตั้งและตัวหาร 3ส่วน4นะครับ เป็นจำนวนคละทั้งตัวตั้งและตัวหาร วิธีการทำเหมือนเดิมเลยเหมือนข้อเมื่อกี้ แต่ว่าตรงนี้ตัวตั้งเราเป็นจำนวนคละ เพราะฉะนั้นเราต้องทำให้มันกลายเป็นเศษเกินก่อนนะครับ3คูณ2เป็น6บวกอีก1เป็น7นะครับ7ส่วน2ตัวแรกหารครับ เราจะเขียนหารก่อนนะครับ เพื่อความชัวร์4คูณ2เป็น8 8บวกอีก3เป็น12นะครับ ส่วนด้วย4ตรงนี้ โทษทีครับ ผิดต้องเป็น11เนาะ11 11เสร็จแล้วเราค่อยทำการ เปลี่ยนหารเป็นคูณครับกับเศษเป็นส่วนไปเป็น4ส่วน11ครับเสร็จแล้วเราก็ดูพอถึงบรรทัดนี้นะครับพอถึงบรรทัดนี้เน้นย้ำว่าให้เราดูว่ามีตัวไหนที่เราสามารถตัดได้ไหมนะครับ ตัดได้ นะตัวไหนที่เราสามารถตัดได้นะครับตัวไหนตัดได้เราทำการตัดไปก่อนเพื่อ ลดจำนวนลงนะครับเราจะได้ไม่ต้องไปทำเป็นเศษส่วนอย่างต่ำในตอนสุดท้ายอีกทีหนึ่งนะครับตรงนี้2กับ4ตัดได้เอา2หารนะครับ2 1 2 2 2 4เสร็จแล้วเราค่อยเอาเศษคูณเศษส่วนคูณส่วนที่หลัง มันก็จะได้คำตอบกลายเป็น7คูณ2เป็น14ส่วนด้วย11นะครับเหมือนเดิม คำตอบเป็นเศษเกินนะครับไม่นิยมให้ทำเป็นจำนวนคละนะครับได้1เศษ3ส่วน11นั่นเอง ประมาณนี้นะครับ เวลาทำจริงไม่ต้องเร็วขนาดนี้ก็ได้นะครับเพราะว่าเราอาจจะไม่คล่องในการทำเศษเกินให้มันกลายเป็นจำนวนคละนะครับแล้วค่อยๆทำไปเนาะ โอเคทีนี้เดี๋ยวให้ดูตัวอย่างประมาณสัก 3-4 ข้อแล้วก็ จะพอของในส่วนของวันจันทร์นะครับเพราะว่าเดี๋ยววันพุธเนี่ยเราจะอัดหนักเลย นะในเรื่องของการบวกลบคูณหารและคนนะครับ โอเค ตัวอย่างนี้บ้าง4เศษ1ส่วน2นะครับ หารด้วย2นะ ตรงนี้นะครับตรงนี้พอโจทย์เนี่ย ตัวตั้งเนี่ยมันเป็น จำนวนคละทำให้เป็นเศษเกินก่อนเลยนะครับ4คูณ2แล้วก็บวก1นะเป็น8บวก1เป็น9ส่วน2หารด้วยตรงนี้เหมือนเดิม ตัวหารเนี่ยเป็นจำนวนเต็มแต่จำนวนเต็มในที่นี้มันคือส่วน1นะครับเพราะนั้นมันคือ2ส่วน1นั่นเองแค่นั้นเลย เสร็จแล้วเราค่อยเปลี่ยนหารเป็นคูณนะครับ9ส่วน2คูณด้วยกับเศษเป็นส่วนเป็น1ส่วน2นะครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้คำตอบที่ได้มันจะออกมาเป็น9ส่วน4ซึ่งเปลี่ยนให้มันกลายเป็นจำนวนคละนะครับ4 2 8นะครับได้เศษเป็น1ส่วน4นี่เลย เป็นคำตอบสุดท้ายเนาะ โอเคนะครับ อีกสัก 3-4 ตัวอย่างนะก็น่าจะพอนะครับ โอเค ข้อที่ น่าจะ 3 ไม่ก็4นะ น่าจะข้อที่ 4 นะครับ ตัวอย่างที่ 4 เอาเหมือนตัวอย่างแรก เหมือนตัวอย่างแรก 10 หารด้วย 2 เศษ 4 ส่วน 5 นะครับ ทีนี้เดี๋ยวให้ลองดูวิธีการที่มันรวบรัดกว่านี้นิดนึงนะครับ ถ้าสมมุติว่าเราต้องการเขียนบรรทัดแรกของวิธีทำเนี่ยให้มันเป็นเครื่องหมายคูณไปเลย และเรากลับเศษกับส่วนเลยได้ไหมคำตอบคือได้นะครับ แต่ว่าเราต้องดูให้ดีๆว่าเรากลับ การทำให้เป็นเศษเกินเนี่ยมันถูกหรือยังนะครับ ตัวตั้งคงเดิมนะครับ เพราะมันเป็นจำนวนเต็มเนาะ ตรงนี้เราจะใช้เครื่องหมายคูณไปเลย ทีนี้เราดูครับมันคือ5คูณ2แล้วบวก4 5คูณ2บวก4 5คูณ2เป็น10บวกอีก4เป็น14ถูกไหมครับ เราจะต้องมาเขียน14ส่วน5แต่ว่า ตรงนี้คือเรายังไม่ได้กลับเศษกับส่วนถูกไหม เพราะฉะนั้นถ้าเราต้องการกลับเศษเป็นส่วนตรงนี้เลย ตอนแรกเป็น14ส่วน5เรามาเขียนเลยว่ามันคือ5ส่วน14นะครับ ตรงนี้คือจบเลย เนาะ พอมันเป็น5ส่วน14เสร็จปั๊บ ตรงนี้มันคือส่วน1นะครับทำเศษคูณเศษส่วนคูณส่วนได้เลย เพราะว่าจริงๆแล้วตรงนี้ตัดได้เนาะโอเคเราตัดกันก่อน ถ้าตรงนี้ตัดได้นะครับ10กับ14เนี่ยจริงแล้วมันตัดได้นะครับ โดยการที่ เอา2มาตัดนะครับ2นะครับ2 5 10 2 74นะครับ2 5 12 74โอเคไม่มีตัวไหนตัดได้แล้ว แล้วก็เอา5คูณ5นะครับ5คูณ5เป็น25ส่วนด้วย7นะครับ25ส่วน7เป็นเศษเกินนะครับ เพราะนั้นเราทำให้มันกลายเป็นจำนวนคละนะครับ ได้3เศษ4ส่วน7ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ โอเค น่าจะเข้าใจเนาะ ลองไปดูตัวเลขที่มันเยอะกว่านี้ดีกว่านะครับ ไปที่อีกหนึ่งตัวอย่าง ตัวอย่างนี้โจทย์คือ18ส่วน25นะเลขเยอะๆแล้ว หารด้วย2เศษ7ส่วน10ถ้าเห็นตัวเลขเยอะๆแบบนี้เราทำตามวิธีเดิมของเรานะครับ บรรทัดแรกเราจะเขียนหาร นะครับ ตัวตั้งคงเดิม18ส่วน25เขียนหารไว้ก่อนกันเหนียว2เศษ7ส่วน10ทำเป็นเศษเกินครับ2คูณ10บวก7เป็น47นะครับ47ส่วน ผิด 27ถูกแล้วนะครับ2คูณ10เป็น20บวกอีก7เป็น27ส่วนด้วย10นะครับทีนี้เราค่อยมากลับเศษเป็นส่วนนะครับ18ส่วน25เปลี่ยนหารเป็นคูณกลับเศษเป็น ส่วนนะครับ ถึงบรรทัดนี้เหมือนเดิมถ้าเห็นตัวเลขเยอะๆนะครับเราดูก่อนว่าตัวไหนมันสามารถตัดได้นะครับดูตัวเลขง่ายๆตัวเลขที่ลงท้ายด้วยเลข0กับเลข5นะครับมีแม่5ที่ตัดได้เนาะ5 2 10 5 5 25 18กับ27ใครท่องสูตรคูณแม่นๆเนี่ยแม่9ขึ้นมาเลยนะครับ9 2 18 9 3 27 2ส่วน5คูณกับ2ส่วน3ครับไม่มีตัวไหนที่ตัดกันได้แล้วเนาะ โอเคแล้วก็ไปต่อได้เลยเป็น2คูณ2เป็น4 5คูณ3เป็น15เนี่ยครับก็จะได้4ส่วน15เป็นคำตอบ เนาะ โอเคเดี๋ยวให้ดูตัวอย่างสุดท้ายนะครับตัวอย่างสุดท้าย เอาเป็นจำนวนคละทั้งเศษทั้งตัวตั้งและตัวหารเลย4เศษ4ส่วน5หารด้วย3เศษ3ส่วน11โอเคนะครับ ข้อนี้เราทำเหมือนเดิมเนาะบรรทัดแรกเราจะให้มันเป็นหารก่อนนะครับเพื่อความชัวร์ในการทำนะครับ5 4ทำเป็นเศษเกินก่อนเลย5 4 20บวกอีก4เป็น24ส่วนด้วย5เลขเดิม หารด้วย3คูณ11เป็น33บวกอีก3เป็น36ส่วนด้วย11เปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนนะครับจะได้เป็น24ส่วน5ไม่ตรง24ส่วน5คูณด้วย11ส่วน36นะครับ ตรงนี้เราก็ดูว่า ตัดกันได้ไหมนะครับตัดกันได้ไหม เนาะ24กับ36เนี่ยสูตรคูณแม่นๆเนาะแม่12นะครับ12 2 24 12 3 36นะครับการจะตัดเร็วตัดช้านะครับขึ้นอยู่กับ ความชำนาญในสูตรคูณของเราเนาะถ้าเราท่องไวก็เราก็จะรู้ไวนะครับว่าตัวไหนมันสามารถตัดกันได้เนาะ ตรงนี้2ส่วน5คูณกับ11ส่วน3นะครับไม่มีอะไรสามารถตัดกันได้แล้วก็กลายเป็น2คูณกับ11เป็น22ส่วน5 3เป็น15นะครับทำให้มันกลายเป็น จำนวนคละนะครับ22ส่วน15นะครับ15 1 15เศษเราจะได้เป็น7นะครับส่วน15 โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับการหารจำนวนคละนะครับ ไม่ยากนะครับ วิธีการสำคัญเนี่ย ครูให้เน้นตรงนี้นะครับ ส่วนที่สำคัญที่สุดคือตรงนี้เลยนะครับ บรรทัดแรกที่เราเขียนเนี่ย เราควรจะเขียนเครื่องหมายหารไว้ก่อนเนาะ แล้วก็ตัวที่ทำมาเป็นจำนวนคละตรงนี้นะครับ ที่เราทำให้กลายเป็นเศษเกินเนี่ย ตรงนี้เนี่ยเราควรจะคงเดิมมันไว้ก่อน แล้วค่อยมาเปลี่ยนเป็นเครื่องหมายคูณแล้วกลับเศษกลับส่วน ในตอนบรรทัดที่2นะครับ ที่เป็นวิธีทำเนาะ มันจะทำให้ ขั้นตอนของเราเนี่ยดีนะครับ แล้วก็ไม่มีการคูณผิดพลาดเกิดขึ้นนะครับ โอเคก็ ประมาณนี้นะครับ ส่วนการบ้านในวันนี้ก็เอาไปสัก2หน้าพอนะครับในการทำ เป็นหน้าแบบฝึกหัด หน้าที่ 38 กับ 39 นะครับ ในหนังสือแบบฝึกหัดเนาะ หน้า 38 กับ 39 นะครับ ก็ วันนี้ก็ขอจบไว้เท่านี้ครับ